สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Soul เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเปิดกาชาอันนี้นะครับตัว Brave Soul นะครับสีรุ้งเนี่ย ผมมีอยู่หนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งใบนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี่ยผมได้มาจากการฟาร์มกิจกรรมห้าปีที่กำลังมีอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับไม่รู้มันอยู่ตรงไหนก็เข้าไปดูตรงนี้นะครับ quest ที่แนะนำนะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมห้าปีที่กำลังจัดอยู่นะครับ โดยไอ้เจ้าตัวเนี่ยเราได้มาจากการที่ทำคะแนนครบ สี่แสนนะครับก็จะแจกตั๋วมาหนึ่งใบนะครับซึ่งตอนเนี้ยคะแนนผมอยู่ที่สามสิบสี่ล้านนะครับก็ฟาร์มมาตั้งแต่ กิจกรรมเริ่มนะครับก็ตอนนี้ก็สามสิบสี่ล้านแล้วครับ ผมโชคดีหน่อยนะครับที่มี ตัวละครเนี่ยที่ใช้คูณเปอร์เซ็นต์นะครับถึงสามตัวนะครับมันก็จะช่วยให้ผมเนี่ยลงหนึ่งครั้งเนี่ย ได้คะแนนประมาณ หนึ่งแสนนะครับ และตั๋วเนี่ยลงหนึ่งครั้งเนี่ยได้หกรอบนะครับผมก็ทำการซื้อแพ็ครายเดือนนะครับเป็นแพ็คนี้นะครับ ก็จะได้บวกมาอีกหนึ่งรอบนะครับปกติเราจะลงได้แค่ห้ารอบใช่ไหมล่ะถ้าเราซื้อแพ็กเกจเนี่ยเราก็จะสามารถลงหนึ่งครั้งได้เป็นหกรอบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เปิดทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งใบเนี่ยเราจะได้ห้าดาวกี่ตัวนะครับตอนนี้ก็ต้องการตัวห้าดาวเนี่ยมาเสริมกำลังทัพนะครับเอามาเป็นตัวลิงก์นะครับเพราะว่า เริ่มเล่นใหม่ก็ยังมีตัวน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวเราไป กดครั้งแรกดูกันเลยนะครับว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับฟันเป็นสีทองตัวหนังสือขึ้นแล้วนะครับก็ขอกดข้ามไปเลยแล้วกันครับ สิบรอบนี้น่าจะมาบ้างนะครับไปดู step ที่สองต่อนะครับ ครั้งที่สองครับ อ่ารอบนี้ได้นะครับ ถ้าเห็นผีเสื้อเป็นสีรุ้งเนี่ยแสงสีรุ้งเนี่ยคือเราได้ห้าดาวอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ได้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับก็ยังไม่เคยได้นะครับเป็นตัวใหม่ครับเดี๋ยวเราไปทำเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อเอาลูกแก้วสีรุ้งนะครับไว้เปิดตู้ต่อไปนะครับ จะมีมาอีกไหมเอ่ยกดไปเรื่อยๆครับ สามดาวรัวๆ น่าจะไม่ได้แล้วครับครบได้ห้าดาวมาหนึ่งตัวแล้วนะครับรอบที่สองก็ได้ห้าดาวหนึ่งตัวแล้วครับ ไปดูรอบที่สามต่อเลยครับ สีทองนะครับ ขอปฏิเสธไหม ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะได้แค่สี่ดาวนะครับ สูงสุดก็กดข้ามเลยครับ ครั้งที่สี่ครับ ได้ไม่ได้นี่ดูแค่ตรงผีเสื้อเราก็จะรู้แล้วนะครับ เรียบร้อยไม่ได้นะครับ เพิ่งได้มาตัวเดียวนะครับ กดไปสี่รอบ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับ ครั้งที่ห้าครับ เรียบร้อยได้นะครับ รอบนี้อินุเอะมาขอปฏิเสธนะครับอย่างน้อยก็ได้ห้าดาวมาหนึ่งตัวแน่นอนครับ ยามี่นะครับห้าดาวนะครับ ตัวนี้ก็ยังยังไม่เคยได้นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ ว่าจะได้เพิ่มอีกตัวหรือเปล่านะครับ ดูในกลุ่มนะครับ เขามีการเปิดได้ อิจิโกะกับเบียคุยะห้าปีจากตั๋วนี้ด้วยนะครับ ผมก็ มาลุ้นนะครับว่าร้อยร้อยใบเนี่ยจะออกมาให้เชยชมกันบ้างหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็จบไปนะครับ ได้ห้าดาวมาหนึ่งตัวนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ครั้งที่หกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากดไปหกครั้งได้มาสองตัวนะครับ เอ้า เบิ้ลนะครับ ได้อีกตัวแล้วครับ สีรุ้ง ซึคาบิชิเทนไซนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้เราเปิดมาหกครั้งได้มาสามตัวแล้วนะครับ ไม่น่าได้นะจะได้แค่ตัวเดียวนะครับเนี่ย สามดาวมารัวๆอ่ะสี่ดาวมาแล้วหนึ่งตัว ก็มีแต่ตัวเก่าๆนะครับ ก็มีห้าดาวเป็นตัวใหม่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ไปฟาร์มกันนะครับ ต่อไปครั้งที่เจ็ดแล้วครับ เรียบร้อยไม่ได้นะครับ รอบนี้รอบที่เจ็ดเราได้แค่สี่ดาวนะครับ ก็ขอกดข้ามไปเลยครับ ต่อครั้งที่แปดเลยครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวหนังสือขึ้นไม่มีอิโนเอะมาขอปฏิเสธนะครับ ปรากฏข้ามไปเลยครับ ครั้งที่แปดครับ แปดหรือเก้าวะ <laughs> จำไม่ได้ จบ ขอข้ามเลยครับ ก็โดยมากก็ได้เป็นตัวซ้ำหมดแล้วนะครับนี่ อ๋อ ครั้งที่เก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูทีละใบกันบ้างนะครับ ว่ามันจะออกมาให้เราดูบ้างหรือเปล่านะครับ เหลืออีกสิบเอ็ดใบนะครับ ก็กดทีละใบไปเรื่อยๆครับ ขาวขนาดนี้ ข้ามเลยครับ เหลืออีกแปดใบครับ ขาว ข้ามเลยครับ เหลืออีกเจ็ดใบครับ จะมีมาอีกสักตัวเนี่ยนี่เราเปิดไปกี่รอบเก้ารอบ เก้าสิบกว่าใบแล้วนะครับได้มาแค่สามตัวนะครับ ไม่ได้นะครับ เหลืออีกห้าใบครับ ไม่ได้เช่นกันนะครับเหลืออีกสี่ใบครับ ไม่ได้แล้วเหรอจะหมดแล้วเนี่ยจะร้อยใบแล้วเนี่ย มาอีกสักตัวก็ยังดีนะ <laughs> อิจิโกะสามดาวนะครับ ขาวขนาดนี้ สองใบสุดท้าย จะออกไหมเอ่ย เฮ้ยสีขาวก็มีปฏิเสธ เย้ ไม่ว่าที่ไหนข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ ท่านฮาริเบล ซุยซุนซุนซุนตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับก็เป็นห้าดาวใหม่นะครับ ตัวใบสุดท้ายครับไม่น่าได้แล้วนะน่าจะได้แค่นี้ เรียบร้อยครับใบสุดท้ายได้สามดาวนะครับ พอสรุปนะครับเปิดตั๋ว Brave Soul นะครับสีรุ้งเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งใบเนี่ยผมได้ ห้าดาวมากี่ตัวเนี่ย น่าจะสี่ตัวนะครับก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ตัวไหนว่าตัวใหม่นี่ตัวนี้ซุนๆที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ มันก็มี ตัวนี้ไอ้เจ้าอ้วนนี้นะครับอ๋อได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับจากหนึ่งร้อยหนึ่งใบนะครับก็ใช้เวลาฟาร์มมา สามสี่ วันนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งใบเนี่ย ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับถึงแม้ ใจจริงอยากได้เจ้าอิจิโกะกับเบียร์คูยาหน้าตู้นะครับมาอัพ skill เนี่ย แต่ก็ก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับ <laughs> เพื่อนๆก็ลองฟาร์มมาเปิดกันดูนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนไม่ไตเหมือนผมนะครับไตจะพังเลยนะครับ ร้อยหนึ่งใบได้แค่สี่ตัวเนี่ย กะว่าอย่างน้อยยังได้รอบหนึ่งสองสามตัวบ้างเหมือนคนอื่นเขานะครับไม่มีเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ